นี่เอาไปล้างมะกอกคุณบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากมนต์โอมชาแนลแล้วก็ไทเกอร์โอมด้วยนะ2-3 วันนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกคน ก็วันนี้ก็น่าจะโอเค เมื่อวานนี้ก็ตากฝนหน่อยเป็น ตรงหน้าโลตัส ก็คือมาคอแห้งอ่ะก็เลยบอกกินยาดักไว้ โดนฝนเมื่อวานนี้อยู่ข้างหน้าโลตัสไง เราไม่ได้พอเราซื้อของเสร็จแล้วก็ออกนึกว่าฝนจะหยุด มันไม่หยุดทุกคนมันก็ยาวเลย ก็บรรยากาศสดชื่นมาก ลมพัดเย็นสบาย ฝนตก วานนี้ นี่ก่อนเดินทาง ก็ มัน เหมือนเราสูดอากาศบริสุทธิ์ทุกคน เช้าๆแล้วแดดไม่ร้อนแล้ว มันก็เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ย แล้วลมพัดโชยๆสบายๆ ตอนเช้า ที่นาเมื่อกี้ก็ไปปลูกต้นแคเมื่อกี้นะคะ ปลูกต้นแค ก็มีแคม่วงกับแคขาวที่เราซื้อมา ก็ปลูกไว้เรียบร้อย ก็มีอะไรเล็กน้อยทุกคน คือ มันเป็นอะไรที่แบบเรามองดูแล้ว มีความสุขนะ มันสบายใจมันสดชื่น นี่ ใต้ต้นสแมปทองเราบอกสแมปทอง นี่ คือมันก็เขียวแบบสบายตามากเลยทุกคน ตอนย้ายมาป้านึกว่ามันจะไม่รอดแล้วใบมันร่วง แต่พอมันขึ้นเขียวขึ้นแบบ ติดแล้วมันก็งามเลยนะ มันงามเลย มองไปอย่างเงี้ย มันเป็นสว่างสว่าง มันไม่ใช่เขียวทึบ ข้างล่างก็เป็นดอกไม้บ้าง มะเขือเทศบ้างนะ ผักบุ้งผักบุ้ง <laughs> เยอะแยะเลย กล้วยหอมกล้วยหอม โอ้อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย ออกเยอะมากเลย ต้นกระถินริมรั้วทุกคน กระถิน มีอะไรก็เก็บกิน กับบรรยากาศ สบายๆวันนี้ ฮะคือหลายแท้ มะม่วงอีหยังนี่
น้ำมันใหญ่ก็แม่มึง
มันบ่แม่นนะ มันดกแบบนี้ มันอาจจะเป็นแบบมะม่วงอัน มะม่วงยังก่อที่เฮากินดกๆนะมะม่วงคือจะมะม่วงปลานี่ไหม มะม่วงเขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
มะม่วงอันนี้เขียวใหญ่เหรอวะ
เขียวใหญ่บ่ มันก็สิดกแท้เขียวใหญ่
ยกได้
ควรมะม่วงน้อยๆคือจังมะม่วงกอซอยนะมะม่วงที่ คุณตะกี้ส่งมาให้นะม่วงหยัง
ม่วงเบา
ม่วงเบา เขาคิดว่าเหมือน มะม่วงเบามากกว่าแล้วเนี่ย
ข้างในผมมะม่วงเบา
ฮะ
แม่นม่วงเบาแม่น
มันคือดกแท้สนะ
เขาว่าคือเขียวใหญ่
มันดกผลึก นี่ทุกคน กระถินนะคะ กินได้สบายๆเลย ถ้ากินเมี่ยงกินอะไร นี่ก่อนออกเดินทางก็ อันนี้กล้วยหอมทอง บรรยากาศธรรมชาติมะเขือต้นนี้ก็ตัดกิ่ง ใหม่ กำลังจะออกดอก กำลังจะออกดอกทุกคน แต่หมากจะติดหรือเปล่าไม่รู้ เป็นดอกแล้วคงจะเป็นหมากมันแหละมะเขือ นี่ค่ะ เนื้อกำลังเป็นดอกนะมะม่วง อ๋อเสียงนกเสียง ไม่ใช่เสียงนกเสียงกาแต่เสียงนกร้องกระจิบกระจับกระจิบกระจับ คนนี่ อันนี้พริกคือตัวไม่ใช่ตัวที่ป้าซื้อมานะที่เขาปลูกในท่ออยู่แล้ว ขึ้นสวยเลย ต้นสมบูรณ์มากเพราะมันได้กินขี้วัว ทุกคนดู
เร็วได้ออเดอร์อยู่บ่
อ่ะเฮ้ยทำอะไรวะน้า เฮ้ยทำอะไรวะน้า โอ้โหยืนได้เท่มากเลยโอ้โห
ลุงเราไปส่ง
ยืนเท่มากเลย
ได้อยู่ลุง
ลักกี้ ลุงก็ดันดินขึ้นไปให้มันยืนนะเดี๋ยวมันก็กระโดดออก <laughs> ลักกี้ ลักกี้ <laughs> อันนี้มะละกอแคะบ่อนี่คือมะละกอก็คือ มันต้นแค่นี้แต่มันก็ต้นเตี้ยเลยเตี้ยกับต้นพริกอีก ฮะ มะละกอแค่ชุมแพ ป๊อต้นผักหอมก็ยังสิสูงกว่า
หัวเข่าเป็นลูกแล้ว
ถึงหัวเขาก็เป็นลูก มาสร้างว่าลูกจูดินบ่ ฮะ
โลละพันด้วยน่ะ
นี่แค่ชุมแพว่างั้นมี3ต้น อะไรลักกี้ เธอเป็นไร ใบเตยของเรา โอ้เป็นอะไรที่แบบ เช้าๆบรรยากาศดีก็ชมธรรมชาติไปนะคะ นี่ต้นชบาที่ FC ส่งมาให้นะ เราก็จะใช้วิธี เรียกตอนกิ่งตอนหรือเปล่ากิ่งตอนแล้วก็ชำนะใส่ถุงนะคะต้นใหญ่แล้วแม่ FC ส่งมาให้นี่เราสามารถที่จะเอากิ่งมาชำ คือเราตัดกิ่งมาชำได้ เราก็เหมือนทำการเกษตรไปด้วยเลยนะเพาะไปด้วยปลูกเองไปด้วย ต้นใหญ่แล้วมีหลายสีมากเลย ทุเรียน2ต้นลุงปลูกมะละกอแต่ทุเรียนเป็นใบไม่ขี้เหร่มากเลยเนี่ย มัน มันงำหรอบ่ นี่ทุกคนมีทั้งแตงโมมีทั้งมะเขือเทศเต็มไปหมดเลย มันเบี้ยบักฮุ่งก็เต็มคือกัน อันนี้เครือแตงอันนี้เครือแตงต้องหาไม้มาสักไว้ แตงธรรมดาอันนี้แตงโม นี่ดอกไม้ เต็ม มันยังอีกบาดนี้ เฮาอยู่ห้องอยู่เว้ย เฮาอีกแล้วเป็นบรรยากาศสดชื่นสดชื่น ข้างร้านเตี๋ยวหน้าร้านเตี๋ยวเรา เป็นสวนหย่อมเล็กๆทุกคน ที่ปลูกอะไรใส่เรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บ ก็จากดินลูกรังก็จะเป็นดินที่สมบูรณ์เนาะมีฟางด้วย ประกันความชื้นออกก็ปลูกใส่ นะ วนวน วนวนเวียนเวียน อยู่ริมรั้ว ชอบยืนนะเฮ้ยโอ้โห ไหน อันแน่อันแน่ อันแน่ อากาศดีสิวันนี้ไม่ร้อน วันนี้อากาศไม่ร้อน เอาละรู้แล้ว รู้แล้ว นี่ ไอ้แน่ ไอ้แน่ อยากคุยอยากคุยอันนี้โอ้ยืน ลุงโอ้โห โอ้โห โอ้โห โชว์โชว์เป็นไง อันแน่ อากาศดีวันนี้เมื่อวานนี้ร้อน ลุงก็ เหมือนดันดินไปให้มันยืน <laughs> ท่วมริมรั้วเลย ไล่นกไล่หนูไปนะนกบินก็จะไล่นก เช้าอากาศสดชื่นนะคะสำหรับ ที่นาลานหลวงปู่ ต้นขี้เหล็กนี่ก็ตัดมันได้แล้วนี่มันสูงไป ยอดขี้เหล็กกำลังสวยงามเลยเนี่ยถ้าเด็ดบ่อยๆมันก็จะขึ้นบ่อยทุกคน เนี่ยยิ่งเด็ดเยอะยิ่งนั่นเยอะ ก็เล่นกับสองแสบนะยังเฮาอยู่ เล่นกับสองแสบทุกคนก็วันนี้ก็
ยังไม่แล้วมันว่านะสบู่มันเบิดโตกันวันเลยเข้าแล้วนะ ฮะ
เบรกเธอเบรกเธอ โอเคทุกคนวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศ สบายๆนะ อยู่ก้อนเมฆก็รู้เลย สบายจริงๆลมพัด อยู่บ้านทุ่งเรา ลมพัดเย็นสบายแต่ตอนบ่ายก็คงจะฝนตกไม่รู้จะถึงบ่ายหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็อากาศก็เลยชุ่มชื้น สองแสบก็เลย สนุกหน่อยเพราะว่าอากาศเย็นเมื่อวานนี้ร้อนเขาอยู่ยาก วันนี้อากาศเย็น โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ